กดเลยนะ
กด
อืม แน่นแล้วนะ แน่นแล้วแต่หนูยังไม่ปวดใช่ไหมลูก
ไม่ปวดครับ
ใส่รองเท้าผ้าใบมันกดเนาะ
จริงมันบีบเล็บเข้าไป
ใช่เนี่ยมันบีบ มันบีบเล็บ แต่ก่อนเล็บมันไม่ไม่ไม่บีบขนาดนี้ ข้างนี้ปวดไหมลูก
ปวดปวดอยู่ครับ
ปวดไหม นิดๆใช่ไหม โอ้ยแน่น
มันตุ๊กเก่งมาก
<laughs> ดูดิ อือหือ ดูดิ ที่สุดอะ คือแบบ มันกดเนาะหนูเนาะ มันกดทับลงไป ดูดิโบเลยอะ พอป้าตุ๊กปล่อยมือโบเลย โบเลยอะ โอเคแล้วนั่นวะ เบาแล้วเนาะ โอเค กดกดกด เนี่ยดูที่มันมุดลงไปเห็นไหม มุดลงเยอะเลยอะ ใกล้ๆเห็นจมูกเล็บเลยลูก ดูดิ อือหือ ดูดิ มัน มันจิกไม่จิกอะ มัน มันม้วนลงไปเลยอะ ป้าตุ๊กกดไม่ลงอะ หือ นิดนึงนะลูก ดูพอเอาเล็บออกนะ โบ๊เลยอะ ดูดิ ใหญ่ไม่ใหญ่คุณลูก ใหญ่ไม่ใหญ่ เนี่ยพอปล่อยมือโบเลยเห็นไหม เนี่ยทำไมหนูถึงปวดดูดิ ข้างในเห็นไหม มันแบบไอ้นี่เลยอะ โบเลยอะ เขี่ยอย่างนี้ซีดไหมลูก ซีดซีดใช่ไหม
ใช่ครับ
ซีดซีดน่าจะมีหนัง นิดนึงนะลูก ป้าตุ๊กเขี่ยดูนิดนึง ดูดิหนังมันห่อเลือดอยู่ข้างใน
อืม
เห็นไหม เห็นไหม ดูดิความมันห่อ มันแทงอยู่นาน มันทำให้หนูปวดเนี่ย เดี๋ยวป้าตุ๊กต้องตัดหนังออกให้นะลูก
ครับ
ไม่งั้นมันจะไม่หายปวด เนี่ยพอเอาเอาครีมลงอย่างเงี้ยมันจะซีดเลย ซีดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะว่า หนัง มันปวดหนังลูก ถ้าไม่ตัดหนังออกให้เนี่ยเนี่ยเนี่ยหนังตรงเนี้ย ที่ป้าตุ๊กกำลังดึงเนี่ย ถ้าไม่ดึงหนังออกให้มันก็จะไม่หายปวด เอาแต่เล็บออกไม่ได้ทุกครั้งเอาแต่เล็บออกก็คือจบไง ดีที่ว่าหนังมันยังขึ้นไม่เยอะเนี่ยแค่เนี้ย เนี่ยเบาแล้ว พอปล่อยโบเลยเห็นไหม ซีดเลยดูดิมันเขียวอยู่ข้างใน เนี่ยหายเจ็บแล้วนะลูกเนาะเบาแล้วนะ ที่สุดอะ ข้างนี้ปวดไหมลูก
ปวดครับอันนั้นปวดปวดที่สุดในบรรดาทั้งสองข้าง
ปึ้ง โอ้ อุ้ยข้างนี้มุดม้วนเลย นิดนึงนะลูกนะ ตะแคงเข้าข้างๆจมูกเลย อือหือ นิดนึงนะลูก ดูดิ โอ้โห ความเบลอ
โอ้
ปวดมากใช่ไหม
ใช่ โอ้โล่ง
โล่งเลยใช่ไหม โล่งเลยใช่ไหมลูก
<laughs> อ่า
มันแทงเข้าเนื้อนิดนึงนะลูกเหลืออยู่หน่อยนึง หืม โอเค นี่แหละแบบ เนี่ยโล่งจริง เนี่ยโล่งจริง ดูป้าตุ๊กปล่อยมือโบเลย
ครับ
ข้างข้างนี้กับข้างนี้ข้างไหนปวดกว่ากันลูก
ข้างข้างนั้น
ข้างข้างข้างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่เบาแล้วน้องนะ
ใช่
โอเค โอ้ยที่สุด